สวัสดีครับ ผมล็อบบี้ครับ
สวัสดีครับผมก๊อต Kimleng ครับ คุณล็อบบี้ครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาทดสอบไมค์ pre โดยการอัดเสียงเปียโน
อ่า
เพื่อที่จะเทียบว่าเสียงเมื่อผ่านไมค์ pre ตัวนี้กับเมื่อไม่ผ่านเนี่ย แตกต่างยังไงบ้าง วันนี้เราอยู่กับตัวไหนครับคุณก๊อตซี่ครับ
วันนี้เราอยู่กับ HeritageAudio LangSilverr สี่สิบเจ็ด ครับ pre ไมค์รุ่นนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากอ่า pre ไมค์ที่อยู่ในห้องอัด Abbey Road นะครับ ซึ่ง Abbey Road เนี่ยเป็นห้องอัดระดับโลกอยู่แล้ว
ครับ
ที่ใครๆก็รู้จักครับ จะมีวงดังๆอย่าง The Beatles
อืม
อ่าใช้งาน
เรียกว่าเป็นไมค์
กับ
pre ที่อยู่คู่กับห้องนี้มาตั้งแต่ยุคยุคแบบเจ็ดสิบแปดสิบมาเลยศิลปินหลากหลาย
ใช่ครับ
ศิลปินก็ใช้ตัวนี้ อ่า sound ที่คุ้นเคย
ใช่ครับ ใช่ครับ HeritageAudio เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก pre ไมค์รุ่นนั้น และออกแบบมาเป็น HeritageAudio LangSilverr สี่สิบเจ็ด ตัวนี้ ซึ่งเป็น pre ไมค์หลอด
อืม ครับ
pre ไมค์หลอดนะครับ สังเกตว่าจะมีหลอด สอง ชนิด
ครับ
ปรากฏอยู่หน้าเครื่องเลย
อ่าก็คือ channel หนึ่งใช้สองหลอด
Channel หนึ่งใช้สองหลอด
ครับ
และนี่เป็นสเตอริโอ
ครับ
pre ไมค์มีฟังก์ชันอีกมากมาย อยากให้คุณล็อบบี้แนะนำหน่อยครับว่าตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ
ครับ ก็คือฟังก์ชัน gain พื้นฐานนะครับ boost ได้สูงสุด
ครับ
ห้าสิบสอง ดี บีอ่าครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็จะมีพวกฟังก์ชันที่เป็นอ่า phase เช็ค phase นะครับ High Pass Filter นะครับ
ครับ
แล้วก็
อ่า Phantom
Phantom แล้วก็มี patch สัญญาณด้วยก็คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของตัวไมค์
ครับ
pre ที่ต้องมีอยู่แล้วอ่า
การใช้งานเนี่ยไม่ยากเลย
ใช่
เพราะว่าอ่ามีปุ่ม
ครับ
gain แล้วก็มี
อ่า
output แล้วก็ฟังก์ชัน patch
ครับ
อ่า phase ต่างๆ เหมือน pre ไมค์ปกติทั่วไปเลย
ครับ
แต่ความพิเศษครับ ของ pre ไมค์รุ่นนี้ก็คือมีฟังก์ชัน no feedback เข้ามา
ครับ
คือด้วย pre ไมค์รุ่นนี้จะเป็น pre ไมค์หลอดใช่ไหมครับ
ครับ
ในการทำงานของเขาก็คือจะส่ง input เข้าไปที่หลอด แล้วก็ไปผ่าน
อืม
amplify
ครับ
ก่อนที่จะออกไปที่ output เนี่ยเขาได้มีการมีวงจรภาค feedback เอาไว้
ครับ
ซึ่งวงจรภาค feedback เนี่ยมันจะตัด harmonic บางอย่างที่เป็นความสกปรกหรือความดิบเกินไปของอหลอดเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะออก output ไปไอตัว
อืม
no feedback ตัวนี้นะครับ ก็เลยเป็นฟังก์ชันที่จะมาตัดการทำงานของฟังก์ชัน feedback ออกไป
ครับ
อ่าเพิ่มความดิบขึ้น
อ่า
มีความอุ่นหรือความเข้มข้นขึ้นเดี๋ยว
ครับ เรียกว่ามันดูสมดุลขึ้นนะมันดูสมดุลเพราะว่าพอมันตัด
อ่า
harmonic บางอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วเนี่ย มันจะเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อเสียงจริง
อ่า ใช่แต่ถ้าเราใช้
อ่า
no feedback ก็คือมันจะตัดภาควงจร feedback ออกไปเลย
ครับ
มันจะทำให้เสียงที่เข้าไปยังไงผ่านไปอย่างนั้นเลย
อืม
อ่า นั่นนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชัน no feedback ที่น่าลอง
ครับ
น่าลองในวันนี้ลองอัดกับเปียโนด้วยนะครับ
ได้
คุณล็อบบี้ test เลยไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยครับ
อ่า ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ และนี่ก็คือเสียงที่ได้อัดผ่านไมค์ pre ของ HeritageAudio LangSilverr สี่สิบเจ็ด นะครับคุณล็อบบี้แบบผ่านกับไม่ผ่าน
ครับ อืมแยกออกไหมครับ
โอ้ แยกออกแยกออกถือว่าอุ่นเลย
ครับ
อ่าในขณะเดียวกันไอตัวใน no feedback ตัวฟังก์ชันนี้ก็เพิ่มความดิบเข้ามา
ใช่ เพิ่มความ
มี
saturate รู้สึกว่า dynamic มันนิ่งมาก
ใช่
นิ่งแต่ไม่พังนะ
ใช่ครับ
นิ่งมันมันเหมือนเราทำ parallel compression แบบแบบที่เสียงไม่พังอ่ะอ่า
ใช่ครับ แล้วก็เน้นมา balance ที่ตัว output เอา
ใช่ครับ
นะครับและที่สำคัญก็หน้าตาสวยมาก
ครับ
ตัวนี้อัดเป็นแบบสเตอริโอได้เลย
ใช่
นะครับไม่ต้องยุ่งยากซื้อหนึ่งตัวเหมือนซื้อ pre ไมค์สองตัวนั่นเอง
ใช่ แล้วก็อัดกีตาร์ก็ได้แล้วก็ไมค์หนึ่งข้างหนึ่งไมค์ยี่ห้อหนึ่งอัดข้างหนึ่งก็ไมค์ยี่ห้อหนึ่งได้อ่าอัดพร้อมกันได้เลยครับ
นะครับ อ่าประมาณนี้ ถือว่าควรมีไหมควรมีติดติด
ควรมีครับควรมี
สตูดิโอไว้นะครับและนี่ก็คือ HeritageAudio LangSilverr สี่สิบเจ็ด ครับ